สวัสดีทุกคนกันเลยนะผมซึ่งวันนี้กันไหมครับอีกแล้วเช่นเคยนะฮะซึ่งในวันนี้นะผมคิดว่าเราจะทำไอ้นี่กันดีกว่าทุกคนฟาร์มปั้มลาวานะครับทุกคนซึ่งมันทำง่ายมากเว้ยนะฝนตกอีกแล้วนะครับคลิปนี้โอเคนะผมเดี๋ยวเราจะมานอนก่อนนะครับให้ฝนหยุดตกซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวเราต้องได้ใช้ลาวาแน่นอนครับ มันจะโอ้โหเสียง Enderman คือมันต้องจำเป็นนะครับก่อนอื่นเลยนะผมเราจะมาเตรียมของนะครับ ผมเก็บของก่อนละกันที่ผมไม่ได้ใช้แล้วในตอนนี้ก็คือพวกไอ้พวกเนี้ยเราจะใช้พวกหินงอกหินย้อยให้เกิดประโยชน์นะครับผม ซึ่งมันสามารถที่จะทำเป็น <laughs> มันไม่เห็นเราเว้ยแต่เราเห็นมันซึ่งเหล็กเราก็มีแบบคือแบบนะครับผมในตอนนี้นะครับเหล็กเรามีพอประมาณแล้วแล้วก่อนอื่นเลยนะผมเราจะมาเอาเหล็กกันนะฮะตรงนี้มาปึ๊บ เราก็จะเอามาสักนี่แหละ ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวขอคราฟถังก่อนนะครับทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปขุดบล็อกนี้เพิ่มนะครับโอเคทุกคนตรงนู้นมีซึ่งเราจะใช้ถังที่จะเก็บอันนี้เป็นตัวเก็บลาวานะครับซึ่งมันจะ คือลาวามันจะเกิดจากหินงอกหินทุยเดี๋ยวลิ้นพันมันคือมันจะเกิดจากหินงอกหินย้อยนะครับทุกคนคือมันจะหยดหยดแล้วก็คือแบบหยดให้เต็มถังเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วก็จะกลายเป็นลาวาให้เราไปตักใช้กันนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันผลผลิตของเราจะดีแค่ไหนอะไรอย่างงี้นะครับก่อนอื่นเลยผมขอขุดไอ้เจ้าบล็อกนี้สักเท่าไหร่ดีไม่รู้เหมือนกันนะครับขุดไปก่อน สัก2ชุดแล้วกันเนาะอ่ะโอเคเราตั้งเป้าหมายไว้สัก2ชุดนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ ปึ๊บแล้วก็เราต้องใช้หิน เหยียบบ่อยเหลือเกิน <laughs> ไม่ใช่แล้วนะกระโดดเหยียบไอหินงอกหินย้อยเนี่ยมันจะเจ็บไม่ใช่หรอกนะเก็บให้หมด ก็ซึ่งผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือไม่ค่อยได้ว่างนะครับช่วงนี้นะไม่ค่อยได้ว่างติดงานติดธุระนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวว่างก็เดี๋ยวกลับมาลงให้กันเหมือนเดิมนะครับก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนเนี่ยทุกคนเป็นอะไรที่เท่นะถ้าเราเนี่ยขุดตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวไม่ถึงเดี๋ยวขุดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันตกลงมาปุ๊บเห็นไหมเนี่ยดูดิทุกคน เนี่ยฮะเดี๋ยว นะครับก็ตัวเตี้ยเหลือเกินนะบางทีก็เตี้ยเหลือเกิน อ่ะ ขุดมา เนี่ยเห็นไหม ประมาณนี้ฮะ แล้วก็เก็บนะผมเพราะว่าเราต้องใช้นะครับผมคิดว่าเราจะขุดไปประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับมานะครับถ้ามันไม่พอนะครับเอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเคประมาณนี้ได้เวลาแล้วผมเดี๋ยวเราจะไปเริ่มสร้างกันเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายมากเว้ยการทำฟาร์มปั้มลาวาเนี่ยที่แรกผมคิดว่ามันยากเว้ยแบบดูชื่อแล้วมันดูแบบน่าจะต้องมีวงจรอะไรซับซ้อนอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะทุกคนแต่จริงๆแล้วคือมันง่ายมากนะครับเด็กอนุบาลทำได้นะไปหาที่สร้างก่อนเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นแหล่งฟาร์มเกินไปมันก็จะทำให้คอมของเรา lag นั่นเองนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วผมจะไปสร้างฝั่งนู้นกันดีกว่านะครับแล้วก็ช่วงหลังไม้นะผมได้สร้างบันไดนะครับเพราะว่าเราข้ามตรงนั้นบ่อยไงที่จะไปห้องปรุงยาอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยทำเป็น บันไดนะผมสะพานข้ามไปนะครับไม่ใช่บันไดดิบันไดมันต้องอีกแบบหนึ่ง นะผมพูดผิดก็ผมคิดว่าจะเป็นสักตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันตรงนี้ ที่โล่งๆตรงนี้แล้วกัน เหมือนผมจะลืมบล็อกเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปหา stone brick ที่เราเก็บไว้เมื่อกี้นะครับผมทุกคน มีเท่าไหร่เอาไปให้หมดแล้วช่วงหลังไม้นะผมได้ไปล่อ creeper กับ skeleton ไว้ได้แผ่นซีดีเพิ่มมา2อันนะทุกคนนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคือแบบ ล่อๆไปอะไรเงี้ยแล้วให้ skeleton ยิงจากนั้นเราก็ได้แผ่นซีดีมาแบบง่ายดายแบบไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับมีความเสี่ยงกับ creeper นิดหนึ่งนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมจะเริ่มสร้างกันเลยนะฮะ ทำเป็น 10x10 ดีกว่าเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคจากนั้นเราก็จะปูไปเลยนะถ้าผลผลิตมันน้อยนะผมเราก็จะขยายเป็น2ชั้นนะผมทุกคนปึ๊บจากนั้นนะผมเราก็จะวางเนี่ยวางไปเลยนะผม คือเราวางไว้ข้างล่างแบบนี้นะผมเราก็จะวางไปให้เต็มนะครับซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะทำให้คอมเรา lag นิดนึงนะเวลาเปิดตัวเกมเปิดอะไรมามันก็จะมีนิดหนึ่งนะผมทุกคนโอเคเหมือนจะไม่พอด้วยนะเปลืองเหล็กชิบหายนะฮะจังหวะนี้โอเคตามนั้นนะเปลืองเหล็กมากนะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะต้องวิ่งกลับไปทำเพิ่มนะครับก็ในช่วงหลังไมค์ผมจะไปหาขุดเพชรเพิ่มแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ที่ขุดเราพร้อมนะครับนะผมทุกคนคือมีทุกอย่างพร้อมแล้วอะไรเงี้ยขาดแค่รองเท้าโอเคมาเอามาให้หมดครับเหล็ก มีเท่าไหร่เอามาให้หมด มันปั๊มเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็ลงมาอีกแต่ดูตอนนี้เหมือนเราจะหมดตัวแล้วนะผมเหล็กเกิดการแบบใช้เหล็กสิ้นเปลืองเดี๋ยวขอดูในกล่องนี้หนึ่งนะมันพอจะมีเหล็กให้เราใช้เพิ่มเติมไหม13 อันจะพอป่ะไม่รู้ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยมาเพิ่มเติมทีหลังแล้วกันอ่ะเอาเท่าที่มีก่อนแล้วกัน เราต้องมีเท่าที่มีนะครับดีกว่าเป็นหนี้เพื่อสร้างภาพใช่ไหมทุกคนนะมันก็ต้องอย่างนั้นนะ ไม่พอ13 อันดูดิขาดอีกเยอะเลยอีกครึ่งหนึ่งเลย ไม่เป็นไรวางไปก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บต่อบล็อกขึ้นมาเป็น1 2 3ประมาณนี้ใช่ไหมวะเดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บโอเคตามนี้เนาะนี่ฮะวางบล็อกนี้ไปปึ๊บผมว่าขึ้นไปวางข้างบนน่าจะเป็นเรื่องที่ง่ายนะเราจะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากอย่างนั้นเหรอมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะบอกหลักการว่ามันเป็นยังไงนะผมหลายคนอาจจะรู้แล้วนะผมซึ่งหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้เช่นกันนะซึ่งขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการปูพื้นให้เต็มไปเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่มันเสร็จแล้วละกันโอเคนะผมไปซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเราก็ปักไฟให้มันเรียบร้อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวตัวอะไรมันจะเกิดนะฮะหินงอกหินย้อยนะผมวางไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมได้ยินเสียงมัน creeper ผมไม่มีอะไรผมคิดเอง <laughs> คิดเองเราแวง creeper ไปหน่อยนะโอเคทุกคนซึ่งมันจะเป็นน้ำหยดมาอย่างนี้ซึ่งเดี๋ยวอีกสักพักมันก็น่าจะเต็มนี่แหละแต่ก็ช่างมันนะฮะเดี๋ยวเราค่อยเอาลาวามาวางข้างบนนี้แล้วมันก็จะกลายเป็น หลักการเดียวกับน้ำหยดนี่แหละคือลาวาหยดจากหินงอกหินย้อยแล้วก็ตกมาในถังแล้วเราก็จะตักกันนั่นเองนะทุกคนวางไประแวงซอมบี้ไปแล้วกันเนาะซอมบี้ไม่เท่าไหร่หรอกนะ creeper ดิชอบทำลายข้าวของ หมดว่ะทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปนอนแล้วเราก็จะไปขุดเพิ่มก่อนแล้วกันใครเอาอะไรมาวางวะ น่าจะเป็นฝีมือไอ้ Enderman ใช่ไหม โอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมจะต้องไปหาตักลาวาซึ่งเราถังน้ำเรายังมีอยู่ไหมวะมันอยู่ไหนแล้วอะชิบหายแล้ว เหล็กเราก็จะหมดแล้วด้วยซึ่งถังเรามีอยู่อันเดียว ขออีกสักอันได้ไหม ลองไปดูกล่องนั้นดิ ก็คือจะพกถังไปด้วยแหละเผื่อระหว่างเราไปขุดหินงอกหินย้อยเผื่อได้เจอลาวาเราก็จะได้เอาลาวามาด้วยไง แต่ประเด็นคือมันหายฮะทุกคน โอเคได้มา3อันเพราะฉะนั้นแล้วก็ทำถังเพิ่มอีกสักอันตรงนู้นโอ้โหเยอะเลยนะ รอก่อนเรากำลังไปขุดนะเพื่อน ขาดอยู่ประมาณสัก20กว่าอันแล้วมั้งดูไปแล้วนะก็การทำฟาร์มลาวาก็ถือว่าเป็นระบายเหล็กไปในตัวนะระบายเหล็กระบายเหล็กนะไม่ใช่ระบายความแหลกนะระบายเหล็กนะเปลืองเหล็กชิบหายนะอย่างที่ผมบอกนะ ตัวเตี้ยเหลือเกินนะ เอื้อมไปขุดปุ๊บเรียบร้อยปุ๊บปุ๊บผมว่าเดี๋ยวผมต้องพาไปตักลาวาที่ นรกกันละทุกคนในนี้พอจะมีบ้างไหมไหนขอดูหน่อยดิ มีแต่ซอมบี้แล้วก็ ทองนึกว่าเพชรโอ้อุตส่าห์แอบดีใจนะเนี่ย <laughs> แอบดีใจนิดนึงป่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวผมในระหว่างนี้เดี๋ยวไปตักลาวากันเลยดีกว่า เพื่อความรวดเร็วซึ่งเราตักลาวาใช่ไหมเราก็สามารถที่จะปั๊มจากตรงนั้นได้เลยเราจะไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหม แล้วทางขึ้นอยู่ไหนทางนี้ คือเราได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาเว้ยทุกคนเพราะว่าการวิ่งไปวิ่งมาใน Nether เนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายนิดหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ผมตักไปแล้วรอบหนึ่งเว้ย เดี๋ยวพาวิ่ง วิ่งดูสักละแวกตรงนู้นแล้วกันมันคุ้นๆอยู่นะไอ้ละแวกฝั่งเนี้ยเหมือนเคยวิ่งผ่านแล้วเจอแบบลาวา เนี่ยมันจะมีถ้ำตรงเนี้ยคล้ายๆเลวีนอะ คือไม่ใช่นะคือขี้เกียจไป Nether ไปคือมันยุ่งยากนะฮะ เพื่อความเรียบง่ายเราจะวิ่งหาใน โลกของเราแบบชิวๆ เราไปกินนมกันดีกว่าทุกคน โอ้โหอร่อยจังเลย โอเคกินนมวัวแล้วมีแรงไปต่อนะครับจังหวะนี้มีพลังนะฮะทุกคน แล้วเราก็จะลุยกันต่อจะบอกเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมีอยู่โอเคสวรรค์ละโอเคได้ละได้ละ เจอแล้ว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 ได้เราแน่เลยมีกี่อัน2อัน แจ๋วเลย มาขอนิดนึง ขอนิดนึงขอนิดนึง ชึบโอเคเรียบร้อย ถือว่าดีนะเราไม่ต้องไป Nether แล้วไม่ต้องไปนรกแล้วแต่เสียเวลาวิ่งนิดนึงนะวิ่งไกล ถึงจะให้ผมเล่นแบบ ไป ฆ่ามังกรได้ไวอย่างเงี้ยผมก็ไปได้นะแต่ว่าคือมันเอาชีวิตรอดอ่ะมันก็ต้องไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนะเล่นแบบเรื่อยๆชิวๆกันไปนะผมคือตอนนั้นแหละจะได้ทำหลายๆ EP ไปนะ อย่างฟาร์มลาวาอะไรเงี้ยเราก็ทำไปนะผมเพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องใช้นะฮะซึ่งเรื่องความสูงนะครับคือเราจะใช้สูงแค่ไหนก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบชอบไปไหนก็แล้วแต่นะ แล้วแต่คนชอบอะบางคนชอบเตี้ยบางคนชอบสูงก็คือแล้วแต่จะทำนะครับทำไหนก็ทำเลยนะผม โอเคเรียบร้อยแล้วใช่ไหมน่าจะเรียบร้อยแล้วเนาะน่าจะไม่ลืมแล้วกันโอเคจากนั้นเราก็จะทำเป็นเนี่ยกรอบเป็นบล็อกออกมา ล้อมรอบ เดี๋ยววางงี้แล้วกันเพื่อความง่าย เอ้า แล้วกูก็ล่วง <laughs> แล้วกูก็ล่วงโอ้โหทุกคน อาจจะดู lag ๆนิดหนึ่งเนาะเดี๋ยวรอผมถอยคอมใหม่ก่อนทุกคนนะเดี๋ยวรองบประมาณอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันนะได้ดูคลิปกันที่ลื่นกว่านี้แน่นอนนะครับทุกคนก็นะผมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไปด้วยแล้วกันเนาะก็เป็นอะไรที่ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนที่ยังดูกันอยู่อะไรเงี้ยนะมีกำลังใจได้ไปต่ออะไรเงี้ยนะฮะ โอเคมา ลองดูสิ เนี่ยเราก็จะวางลาวาไปเงี้ย ก็คือเดี๋ยวมันต้องวางให้ปูเต็มนี่แหละ ไหนดูสิ นี่ จากที่มันเป็นน้ำเว้ยน้ำเนี่ยก็คือแบบ ยังไม่ได้วางลาวามันก็จะเป็นหยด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 อย่างเงี้ยเห็นไหมทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะพอเราวางลาวาแล้วนะฮะมันก็จะเป็นลาวาไหลลงมาอย่างนี้ เห็นไหมเอา เฮ้ยไหลดิ ทำการแสดงกันดิมาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นไหมเนี่ยมีหยดส้มๆเป็นหยดลาวานะทุกคนซึ่งเราก็จะใช้เวลานิดนึงในการที่มันจะไหลมาให้เต็มอ่างเนี่ยแล้วเราก็สามารถที่จะตักไปใช้ได้อะไรเงี้ยดีไหมทุกคนผมว่าดีนะดีกว่าเราที่จะต้องวิ่งไปนรกอะไรเงี้ยเสี่ยงด้วยนะผมแต่นี่คือเราสามารถที่จะตักใช้ได้เลยอะไรเงี้ย โอเคขั้นตอนต่อไปทำไงต่อก็คือเอาไอโอ่งไอ กูจะเรียกอะไรกันแน่วะเอาไอ้นี่นะฮะไอตัวเนี้ยถังเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะถังหรือโอ่งแล้วแต่คนจะเรียกนะก็คือวางให้เต็มนี้นะผมแล้วก็ลาวาไปวางไว้ ให้เต็มนี้ เช่นกันนะฮะ ก็จากนั้นถือว่าเป็นอะไรที่เสร็จสิ้นที่เรียบร้อยนะฮะ ง่ายเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปหาตักลาวาในระหว่างรอนะฮะวิ่งไปวิ่งมานะครับ อาจจะเป็นช่วงที่แบบไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็ เสียงดังว่ะปิดแม่งเลย นะ พอปิดมันก็ไม่ได้อรรถรสในการเล่น <laughs> พอเปิดแม่งก็ดังไป โอเค ซึ่งช่วงหลังไมค์เดี๋ยวผมก็อาจจะวิ่งไปตักลาวาไปมาๆแล้วกันเนาะแบบช่วงยังไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ย ในระหว่างรออะไรเงี้ยนะ ดูมันเยอะนะแต่ไปแลกกับชาวบ้านจริงๆได้มาล่อไม่กี่อัน <laughs> มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะซึ่งเดี๋ยวพาไปดูผลผลิตของฟาร์มอัตโนมัติก่อนแล้วกันฟาร์มอ้อยนะครับ นี่ทุกคน ก็ไม่ได้แย่นะเดี๋ยวขอเก็บรวมไปเลยแล้วกัน ส่วนฟาร์มปลาถามว่าผมได้ AFK บ้างไหมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ AFK เลยนะครับเนื่องจากว่าทีแรกผมหวังสมุด enchant ไงแต่ว่ามันไม่ได้ก็เลยนี่แหละได้แต่ปลาพูดถึงว่าถ้าเราอยากฟาร์มปลาฟาร์มอะไรก็มาฟาร์มได้นะผมมันก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะถือว่าได้ผลผลิตนะครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วไปเจอกันในคลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ